إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وذخرنا ومولانا محمد.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله، الحمد لله المحمود بكل لسان، المعبود في كل زمان، المقصود من كل مكان. يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن. جعل عدة الشهور 12 شهرا، منها أربعة حرم في السنة والقرآن، وهي ذو القعدة وذو الحجة ومحرم ورجب، مضر الذي بين الجمادى وشعبان. نحمده تعالى ونشهد أن لا إله إلا الله إيمانا وتسليما ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الصادق أخبر به عن الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله اتقوا الله اتقوا الله وأطيعوه فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم إنما يخشى الله من عباده العلماء. صدق الله العظيم. ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาต่อเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับ ขอท่านทั้งหลายจงเพิ่มความยำเกรงเกรงกลัวต่อเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากยิ่งขึ้น ด้วยการปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮฺและรอซูลทรงสั่งใช้และออกห่างจากสิ่งที่อัลลอฮฺและรอซูลทรงสั่งห้าม พี่น้องครับวันนี้เรากำลังเดินทางกันอยู่ในวันที่9ของเดือนรอญับ อีก21วัน อีก51วัน เดือนรอมฎอนก็กำลังจะเดินทางมาถึงพวกเรา ซึ่งเดือน รอญับนี้ นักวิชาการ ท่านอบูบักรอัลบารอกได้กล่าวไว้ว่ารอญับ เป็นเดือนแห่งเมฆเป็นเดือนแห่งลมที่กำลังพัดผ่านมาสู่พวกเรา และชาบานคือเดือนแห่งเมฆฝนที่จะ ครอบคลุมพวกเราซึ่งจะปกคลุมดวงอาทิตย์ไว้ให้แก่เรา และเดือนรอมฎอนคือเดือนแห่งการหลั่งฝนแห่งความเมตตาแห่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสู่พวกเรา ใครขอดุอาต่ออัลลอฮฺให้เรานั้นได้เดินทางไปถึงเดือนรอมฎอนของฮิจเราะห์ศักราชนี้ด้วยเถิด พี่น้องครับ รอญับจึงเป็นหนึ่งในการเตรียมตัวก่อนเข้าสู่เดือนรอมฎอน สิ่งสำคัญยิ่ง ในการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คือการเรียนรู้ และ การเรียนรู้ที่สำคัญยิ่ง คือการเรียนรู้จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นักวิชาการบรรดาปวงปราชญ์ได้กล่าวเอาไว้ว่าลาตะซิฮุลอิบาดะตุอิลลาบิมะริฟะติลมะบูดิบรรดาอิบาดะห์ทั้งหลายนั้นจะไม่ซ้อมจะใช้ไม่ได้ ยกเว้นแต่ด้วยการรู้จักพระเจ้าที่เขานั้นที่ถูกกราบไหว้ เพราะฉะนั้น เราต้องถามตัวเราเอง ว่าวันนี้การที่เราจะเดินทางเข้าสู่เดือนรอมฎอนไปถือการถือศีลอดซึ่งเป็นอิบาดะห์หนึ่งซึ่งอัลเลาะห์กล่าวว่าไงละอัลละกุมตัตตะกูน ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูกุติบะอะลัยกุมุสซิยามะกะมากุติบะอะลัลซีนะมินกับลิกุมละอัลละกุมตัตตะกูนหวังว่าพวกเจ้านั้นจะเกิดความยำเกรงเมื่อท่านได้ทำการถือศีลอด แต่วันนี้เราถามตัวเราว่าเราถือศีลอดเพื่อใคร ที่เราเนียดว่ากรณอลิลลาฮิตะอาลาหรือลิลลาฮิตะอาลาในคำเนียดที่เราเนียดว่าข้าพเจ้าถือศีลอดเพื่ออัลลอฮฺตะอาลา ที่ท่านเนียดขึ้นมาเนี่ยเพื่ออัลลอฮฺตะอาลา จริงหรือเปล่า ท่านรู้จักผู้ที่ท่านเนียดไหมท่านรู้จักสิ่งนั้นบอกว่าฉันทำอิบาดะห์เพื่อสิ่งนั้นไหม มันจึงเป็นวาญิบ ที่ท่านนั้นจะต้องทำการเรียนรู้เพื่อเข้าสู่การรู้จักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานักวิชาการได้กล่าวเอาไว้ว่ามะริฟะตุลลอฮ์ ฮุวะยะอันยัสมุลมุวากิฟิกูบิลฮักกิอันดะลีล การรู้จักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นคือการยืนยันอย่างแน่วแน่ การยืนยันอย่างแน่วแน่ไม่มีการชักไม่มีการวะฮัม ไม่มีการสงสัยไม่มีการเคลือบแคลงต้องยืนยันอย่างแน่วแน่เลยว่ามีอัลลอฮ์ซึ่งมันต้องตรงต่อความเป็นจริงด้วยกับหลักฐานด้วย ยืนยันอย่างเดียวไม่พอถ้าการยืนยันอย่างเดียวแล้วบอกว่าฉันเชื่อตามพ่อตามแม่ตามปู่ย่าตายายว่ามีอัลลอฮ์เขาบอกว่ามีก็ต้องมีสิ โดยไม่สามารถหาหลักฐานให้แก่ตัวเองได้อย่างนี้ก็เรียกว่าการตักลีดซึ่งในวิชาอุซูลุดดีนนั้นถือว่าการตักลีดแบบนี้ไม่ซอฮ์ในการศรัทธาของพวกท่าน การอีหม่านยังใช้ไม่ได้ จะต้องหาหลักฐานให้แก่ตัวเองว่าอะไรว่าอัลลอฮ์มีในสิฟัตวาญิบที่บอกว่าอันวูยูดูอัลลอฮ์ทรงมีอย่างไรอะไรคือหลักฐานถึงการบ่งบอกถึงการมีของอัลลอฮ์ ท่านอาจจะท่องสิฟัต20ประการ ท่านอาจจะไม่ท่องสิฟัต20ประการอะไรก็แล้วแต่แต่สิ่งที่ท่านต้องรู้คืออัลลอฮ์มีคุณลักษณะของการมีคุณลักษณะของการดั้งเดิมมีคุณลักษณะของการถาวรมีคุณลักษณะของการแตกต่างจากสิ่งของใหม่มีคุณลักษณะที่ดำรงได้กับพระองค์เองสิ่งต่างๆเหล่านี้คือพื้นฐานที่ท่านจะต้องทำการใส่ใจไม่ใช่ท่องกันอย่างเดียวโดยไม่รู้หลักฐานก็ไม่ซ้ออีก เพราะฉะนั้น เรากำลังพูดถึงคนที่จะต้องเรียนรู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเยาวชนของพวกเรา เยาวชนของพวกเราซึ่งเป็นสิ่งแรกที่เขาบอกว่าไงอาวลุดดีนมะริฟะตุลลอฮ์เริ่มแรกศาสนาคือการรู้จักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เริ่มแรกของศาสนาคือการรู้จักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าท่านจะเก่งอย่างมั่นใจเลยว่าอัลลอฮ์มีและมีหลักฐานให้กับตัวเองได้นั่นเขาเรียกว่าคนปุถุชนธรรมดาอย่างพวกเราคนสามัญชนอย่างพวกเราเนี่ยอีหม่านผ่านแล้ว เพราะหลักฐานของการอีหม่านหรือไม่อีหม่านมันแบ่งเป็นสองประเภทคือหลักฐานอิจมาลีกับหลักฐานมุฟัสซิลี อิจมาลกับมุฟัสซอลอิจมาลคือหลักฐานแบบสรุปที่จำเป็นของตัวบุคคลจะต้องเรียนรู้ส่วนมุฟัสซิลคือหลักฐานที่จะต้องมีหนึ่งคนในหมู่บ้านจะต้องเรียนรู้หมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้านใดที่ไม่มีใครเรียนรู้เรื่องวิชาอุซูลุดดีนอาซาบกำลังลงแล้วหมู่บ้านนั้น อาจจะไม่รู้ตัว บางชุมชนเนี่ยไม่มีใครเรียนรู้เรื่องของหลักการศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่สามารถตอบได้เลยถ้ามีคนมาถามว่าอัลลอฮฺกำหนดความดีและความชั่วทำไมอัลลอฮฺต้องกำหนดความชั่วให้มนุษย์ด้วยทำไมหมู่บ้านนี้ไม่มีใครตอบมาได้เลยนั่นแหละครับอาสากำลังลงในหมู่บ้านเลย มันไม่มีคนตอบได้ใช่ไหมอัลลอฮฺกำหนดความดีกำหนดความชั่วอัลลอฮฺกำหนดเพราะอะไรอิรอดะห์อัลลอฮฺเป็นอย่างไรจะต้องมีหนึ่งคนในหมู่บ้านนั้นต้องตอบได้ หรือนั่นคือหน้าที่ของอิหมัม ประจำชุมชนนั้นๆที่ต้องให้คำตอบกับลูกยุมอะห์ เพราะฉะนั้นวันนี้ลูกกฎอีหม่าน6ข้อที่เราท่องไป ต้องศรัทธาว่าอัลลอฮ์พระเจ้าศรัทธาต่อบรรดามลาอิกะฮ์ศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์ศรัทธาต่อบรรดารอซูลศรัทธาต่อวันสิ้นโลกและศรัทธาต่อวันการกำหนดความดีและความชั่วนั้นเราต้องถามตัวเราเองว่าเราผ่านเกณฑ์ไหมของคำว่า ฟัดดูอีน ตัวเราผ่านเกณฑ์แล้วหรือยัง ถ้ายังไม่ผ่านเกณฑ์วาญิบที่เราต้องกลับไปเรียนวาญิบที่เราต้องกลับไปศึกษาอุตตรบุลอิลมีฟารีดะตุนอะลากุลลิมุสลิมวะมุสลิมะห์ การศึกษาหาความรู้ในวิชาศาสนานั้นเป็นหน้าที่เหนือมุสลิมทุกๆคนคำว่าความรู้ตรงนี้คือความรู้ฟัดดูอีน พี่น้องครับการเข้าสู่เดือนรอมฎอนจริงๆมันมีการเตรียมตัวเรื่องความรู้เยอะ ถ้าจะต้องเตรียมตัวเรื่องของ หลักปฏิบัติในเรื่องของวิชาฟิกฮ์วิธีการเนียดเริ่มตอนไหน การปฏิบัติในเรื่องของการถือศีลอดมีการหักห้ามอะไรบ้าง มีการละหมาดตะเราะเวห์ในรูปแบบอย่างไรมีการละหมาดตะฮัจญุดในรูปแบบอย่างไร ต้องรู้และเข้าใจถึงองค์ประกอบของมัน ว่ามีลูกลกี่ประเภทมีสุนัตเท่าไหร่มีอะไรบ้างการกระทำโดยขาดไร้ซึ่งความรู้ท่านอิหม่ามกอซาลีบอกว่าอิบาดัตใดที่ขาดไร้ซึ่งความรู้อิบาดัตนั้นเหมือนผลไม้ที่ไม่มีต้น และความรู้ใดที่ขาดไร้ซึ่งการกระทำความรู้นั้นเหมือนต้นไม้ที่ไม่มีลูก มันมุสตะเฮนนะพี่น้องมันเป็นไปไม่ได้นะ ที่ต้นผลไม้จะออกมาโดยไม่มีต้นอิบาดัตเราทำไปแล้วไม่มีผลนะเพราะอะไรเพราะมันไม่มีต้นไม้ออกให้เรา ปลูกต้นส้มมีลูกส้มแต่ไม่มีต้นส้มมันกินกับสติปัญญาไหมมันไม่กิน เพราะงั้นอิบาดัตจะต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของอิลมุล อิลมุล อยู่บนพื้นฐานเมื่อมีอิลมุลแล้วอามาลุนจงปฏิบัติมันควบคู่กันอิมมีมลามกับอิลลามมีมอิลมุลอามาลุน รู้แล้วทำด้วยกับความรู้ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกเลยพี่น้องวันนี้เราย้อนกลับไปถามตัวเราเองมะริฟะตุลลอฮ์ที่เรารู้จักนั้นรู้จักจริงหรือไม่ ถ้าเรารู้จักจริงปั๊บ ทุกสิ่งทุกอย่างอัลลอฮ์กำหนดริสกีอัลลอฮ์กำหนดอะไรจะเกิดขึ้นก็อัลลอฮ์กำหนดอัลลอฮ์เป็นผู้กำกับบทบาททั้งหมดบนโลกดุนยาสิ่งใดที่ดีหรือไม่ดีเกิดขึ้นกับเรากลับสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและมันจะทำให้ใจเรานั้นพบกับความร่มเย็น แต่ถ้าหากว่าเราขาดไร้ซึ่งวิชาอะกีดะห์ที่พูดเมื่อกี้นี้ใครทำไม่ดีกับเราแค้นอาฆาตพยาบาทใครทำดีกับเรายกย่องเชิดชูดีเหลือเกินให้เกียรติเขาเหลือเกินนั่นแสดงว่าเรากำลังหลงในโลกของคำว่าดุนยาหลงในคำว่ามนุษย์หลงของคำว่าทรัพย์สินหลงคำว่าชื่อเสียง นะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกมีคนจำนวนไม่น้อยที่ตอนเช้าเป็นมุสลิมออกจากบ้านแล้วตอนเย็นตกเป็นกาเฟรนบีได้เตือนเราไว้พี่น้องตอนเช้าออกจากบ้านตอนเย็นกลับเป็นกาเฟรตอนเช้าออกจากบ้านตอนเย็นตกมุตตัดสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมท่านอาจจะมองว่าเรื่องการตกมุตตัดเป็นเรื่องเล็กแต่นักวิชาการรุ่นก่อนถือว่าการตกมุตตัดจัดเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกับเสียชีวิตได้เลยคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นอายะกุรอานที่ผมยกขึ้นมาตอนแรกอินนามายักชัลลอฮะมินอิบาดิฮิลอุลามะอันที่จริงในหมู่วงบ่าวของฉันนั้นในหมู่วงบ่าวของอัลลอฮ์นั้นคือบุคคลที่ยำเกรงต่อพระองค์ก็มีแต่ผู้ที่มีความรู้หมายความว่าเขาเรียนรู้และเกิดความยำเกรงเพราะงั้นอุลามะที่รู้แล้วไม่กลัวอัลลอฮ์เขาเรียกอุลามะอุซุอันนี้อยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง อุลามะที่รู้คือรู้แล้วต้องปฏิบัติและยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะงั้นท่านก็สามารถเป็นอุลามะได้ในลำดับความรู้ของท่านคือรู้และปฏิบัติ ท่านก็สามารถเป็นบุคคลที่จะถูกกล่าวว่าเป็นผู้ที่มีความรู้ได้คือรู้แล้วยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่พี่น้องครับ มีคณาจารย์ท่านหนึ่งท่านกล่าวว่าฟาติฮะห์ของท่านที่ท่านอ่านในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานที่ท่านอ่านในละหมาดท่านขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ให้พ้นจากคำว่าอะไรกอยริลมักดูบิอะลัยฮิมขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ให้รอดพ้นจากความโกรธกริ้วขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ให้รอดพ้นจากกลุ่มคนที่หลง คนที่จะพ้นจากความโกรธกริ้วคือคนที่เรียนรู้ว่าอันไหนอัลลอฮ์ใช้อันไหนอัลลอฮ์ห้ามคนที่จะพ้นจากการหลงทางคือคนที่เรียนรู้ว่าอันไหนอัลลอฮ์ใช้และอันไหนอัลลอฮ์ห้ามถ้าท่านยังไม่เรียนยังหลงแล้วก็ยังถูกกิ้วอยู่นั่นแหละ แล้วดุอาให้ท่านขอไปจะเกิดประโยชน์อะไร ดุอาให้อ่านในฟาติฮะห์ละหมาดวันละ17 ครั้งจะเกิดประโยชน์อะไรถ้าท่านยังนั่งอยู่กับบ้านแล้วไม่ออกไปศึกษาหาความรู้ไม่ออกไปเล่าเรียนท่านก็ยังอยู่ในกลุ่มชนที่กิ้วถูกกิ้วและถูกหลง นะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกเพราะงั้นอย่ามองดูแคลนความรู้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันซะละกะตอรีกอนยันตะมิซูฟีฮิอินมันซะฮะลัลลอฮุตอรีกอนอิลันญันนะห์ใครที่เดินทางออกจากบ้านของเขาซึ่งในหนทางที่เขาเดินทางไปนั้นมีความรู้อยู่ซะฮะลัลลอฮุละฮูตอรีกอนอาลันญันนะห์อัลลอฮ์จะให้หนทางเข้าสวรรค์แก่เขานั้นง่ายได้ เพราะงั้นครับพี่น้องเราเหลือระยะเวลาอีกประมาณ56 51 วัน ให้ขอดุอาให้อัลลอฮ์ ได้เปิดฮิดายัตได้ให้ทางนำแก่เราในการเรียนรู้ให้รู้จักอัลลอฮ์ให้มากยิ่งขึ้นนักวิชาการวางแผนมาว่าให้เราเรียนรู้จักอัลลอฮ์ด้วยกับสติปัญญาอันอักลูแต่สติปัญญาของเราจะเข้าไปรู้จักอย่างเนื้อแท้ของอัลลอฮ์เข้าไปถึงแก่นแท้ของอัลลอฮ์ไม่ได้ ด้วยความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ เพราะสติปัญญาต้องการเหตุและผลเพราะงั้นมีเหตุมีผลมันถึงอะไรถึงจะเข้าสู่การเรียนสติปัญญาแต่สิ่งนี้จะต้องนำไปสู่การรู้จักอัลลอฮ์คือหัวใจมันอยู่ที่ความรู้สึกของท่านว่าวันนี้ท่านได้รับริสกีวันนี้ท่านได้รับเนียมัตวันนี้ท่านได้รับบททดสอบล้วนแล้วมาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและท่านจะขอจากอัลลอฮ์เพียงพระองค์เดียวเท่านั้นในการช่วยเหลือท่านในทุกๆวิถีทางนั่นแสดงว่าหัวใจของท่านตะกรุบอิลัลลอฮ์จงพัฒนาสติปัญญาเรียนไประดับขั้นหนึ่งเพื่อให้รู้จักอัลลอฮ์และพัฒนาหัวใจของท่านให้ยอมรับนับถืออัลลอฮ์เพียงพระองค์เดียวนั่นคือการรู้จักที่แท้จริงอักูลุกอลีฮาซาฟัสตักฟิรูอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม
اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وقدوتنا ومولانا محمد.
อัลฮัมดุลิลลาฮิลวาฮิดิลอะฮัดอัลฟัรดิศศมัดอัลลซีลัมยะลิดวะลัมยูลัดวะลัมยะกุลละฮูกุฟุวันอะฮัดนะฮ์มะดุฮูฮัมดันลายุฮัดวะนัชกุรุฮูชุกรันลายุอัดวะนัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮ์ดะฮูลาชะรีกะละฮ์วะลาซอฮิบะตะวะลาวะลัดวะนัชฮะดุอันนะซัยยิดนามุฮัมมัดอับดุฮูวะรอซูลุฮ์อิลัลอับยิดวัลอะห์มัดวัลอัสวัดอัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลาซัยยิดนามุฮัมมัดวะอะลาอาลิซัยยิดนามุฮัมมัดكما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فاتقوا الله عباد الله حق تقوى فصلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه عموما بقوله تعالى ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصر إخواننا في كل مكان يا رب العالمين. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان وتقبل منا رمضان وأعنا على طاعتك في رمضان وسلمنا لرمضان وسلمه منا متقبلا يا رب العالمين.
عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى جمعتكم.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا.